สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของหวาน ในครบรอบ
I want to talk to you.
1 ปีได้มั้งที่
Not now, later.
ไม่ได้อัดคลิปแบบนี้แล้วคือเขินมาก
No, now.
เพราะว่า <laughs> ไม่ได้มีเวลา
I still love
แบบไปแต่งหน้ากับน้องเกมไง แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ เพราะช่วงก่อนหน้านี้อะที่ลงคลิปไป2ตัวนั้นอะคือว่า ตัวหวานอะใช้ กล้องของน้องก็คือใช้โทรศัพท์น้องถ่าย เพราะว่าตอนนั้นอะโทรศัพท์ของหวานอะพังกล้องมันแตก ตอนนี้ก็กลับมาใช้กล้องตัวเอง ได้ตั้งนานแล้วแหละ แต่แค่ยังไม่อยากกัด <laughs> เขินกล้อง
เธอสวย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ เรารู้นะคะว่าทุกคนที่ติดตามช่องเรามาถึง100กว่าได้เนี่ย ส่วนใหญ่อะไม่ใช่เป็น คนที่ติดตามมาจากการที่เราลงคลิปไปคลิปแรก หรือติดตามผลงานเราหรืออะไรก็ตาม แต่ที่ติดตามเราอาจจะเป็นเพราะมาจากคลิปพี่เอฟคลิปนี้ แต่ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนมากดติดตาม มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ขอบคุณพี่เอฟนะคะ ที่ทำให้ที่ติดต่อลงมาให้ไปเล่าเรื่องผีนะคะ ก็คือแบบว่า เราตอนแรกที่พี่เอฟแบบว่าติดต่อเราไปอะเราแบบ ตื่นเต้นมาก แต่ก็เก็บอาการนะคะพยายามไม่หวีดไม่กรี๊ดเพราะเราติดตามพี่เอฟตั้งแต่หลอนสุดสัปดาห์ซีซั่นแรกๆเลยอะไรประมาณนั้น ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนชอบเรื่องของหวาน ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มีผล มีกระแสการตอบรับที่ดี ที่ชอบในเรื่องของหวานนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ หวังว่าเรื่องต่อๆไปที่จะเกิดขึ้นในช่องพี่เอฟนั้นทุกคนจะยังชอบอยู่นะคะ ต่อให้ไม่ชอบยังไงก็ อย่าด่านะ ก็คือ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนชอบแล้วก็มีกระแสการตอบรับที่ดีกลับมาค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของหวานด้วยนะคะ